รับไม่ได้โซเชียลแห่เลิกติดตามทิมพิธาเรียกได้ว่ากำลังเป็นข่าวโด่งดังเลยทีเดียวจากกรณีที่คุณทิมพิธาว่าที่นายกได้ไปออกรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยก่อนจะมีการโหวตเลือกนายกในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้โดยช่วงเริ่มต้นรายการคุณทิมพิธาก็ได้เผยความสัมพันธ์กับแอฟทักษอรโดยได้เผยเอาไว้ว่าเจ้าตัวว่าไงผมก็ว่างั้นเพราะว่ายังไม่ได้เตรียมมาซึ่งสาวแอฟเนี่ยก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานไม่ถึงกับสนิทแต่ว่าก็ไม่มีอะไรปรึกษาหารือกันและนอกจากนี้เลยการที่มารายการโหนกระแสในวันนี้ก็ได้สาวแอฟเป็นคนติดต่อแล้วก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่มาแต่ว่าตอนนี้ขอโฟกัสอยู่ที่เรื่องการเมืองแล้วก็พี่พิมพ์ล่าสุดก็ทำเอาชาวโซเชียลต่างเข้ามาถล่มพ่อเป็นจำนวนมากเลยค่ะหลังไปออกรายการโหนกระแส โดยได้บอกเอาไว้อาทิเช่นไม่เห็นจะต้องหาใครมาช่วยเลี้ยงน้องพี่พิมพ์เลยแม่ต่ายเลี้ยงมาตลอดอย่างดีเกลียดโหนกระแสวันนี้จริงๆแม่ออกรายการไหนเนี่ยก็จะพูดถึงอีพ่อแบบดีตลอดเป็นห่วงตลอดแต่หันมามองอีพ่อเอาแต่ทำหน้าเขินหน้าแดงกับหญิงคนใหม่ไม่เซฟหรือว่าให้เครดิตอะไรแม่ของลูกเลยเป็นผู้ชายที่ไม่แมนคงจะจริงที่คุณต่ายกล่าวเขาอาจจะไม่ทำดีกับเราแต่ว่าทำดีกับคนอื่นแม่ยังไงก็คือแม่ค่ะไม่ต้องหาคนมาช่วยเลี้ยงอีกหน่อยยิ่งเป็นลูกสาวลูกเริ่มโตสรีระเปลี่ยนไปร่างกายเปลี่ยนคุณแม่ก็ยิ่งต้องใกล้ชิดที่สุดเพราะว่ารู้ใจลูกสาวที่สุดค่ะจากแม่ลูกสาวสองคนค่ะพี่หนุ่มพูดไม่ถูกหูเลยค่ะแม่ต่ายเลี้ยงเองก็ไม่เห็นจะต้องหาใครมาช่วยเลี้ยงเลย